อดีตพระเอกยุค เก้าสิบ ขวัญใจแฟนหนังรักโรแมนติกวันนี้ ในวัย ห้าสิบแปด ปีความหล่อชัดมาก บดินทร์ดุกอดีตพระเอกยุค เก้าสิบ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบแปด ปี และเป็นอาจารย์สอนระดับมหาวิทยาลัยความหล่อยังชัดมาก หากเอ่ยชื่อบดินทร์ดุกอดีตพระเอกยุค เก้าสิบ ที่โด่งดังมีผลงานมากมายทั้งถ่ายแบบเล่นละครไม่ว่า หกสิบ เรื่องอาทิ ตำรับรักเล่นคู่กับนางเอกแอน ซิเรียม เล่นภาพยนตร์แนวรักโรแมนติกมากว่า ยี่สิบ เรื่องที่โด่งดังคือด้วยรักคิดถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เสน่หา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หัวใจสีน้ำเงิน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไม่เคยรักใครเท่าเธอ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด มนรักเพลงทะเลน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คู่วุ่นอลเวง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สุดหัวใจเลยนะ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จะรักอยู่แล้วเชียว สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ไม่รักได้ไง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ด้วยรักไม่รู้จบ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้น และเป็นนักร้องค่าย อาร์ เอส ในอัลบั้มยังไงก็ดุกเชื่อว่าแฟนๆในยุค เก้าสิบ ต้องจำกันได้แน่นอนด้วยใบหน้าที่หล่อคมบวกกับบุคลิกภาพที่เรียบร้อยรอยยิ้มทำละลายทำให้เขามีชื่อเสียงมากๆแต่หลังจากปีประมาณเกือบเกือบสิบห้าปีกว่าบดินทร์ดุกเว้นวรรคจากการทำงานเบื้องหลังผันตัวเองไปอยู่เบื้องหลัง และที่สำคัญเจ้าตัวเรียนต่อในระดับปริญญาโท จนกระทั่งสำเร็จการศึกษา และได้นำความรู้ความสามารถมาถ่ายทอดให้กับนักศึกษาในฐานะของอาจารย์ระดับมหาวิทยาลัยต้องบอกว่าทั้งหล่อทั้งเก่งมากๆ และหากใครติดตามอินสตาแกรมของบดินทร์ดุกจะให้ไลฟ์สไตล์นอกจากออกกำลังกายแล้ว ยังได้เห็นบทบาทการสอนในฐานะอาจารย์อีกด้วยปัจจุบันบดินทร์ดุกเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาเกริกสาขาวิชาการถ่ายภาพ และออกแบบสื่อดิจิทัล เพื่อการท่องเที่ยวและบันเทิง และยังทำรายการรัฐกับดุกออนทัวร์อีกด้วย แฟนคลับของอาจารย์ดุกไปติดตามกันได้เลย